อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ดูเจ้าดูซานนะครับ งานเสียงนะครับ ลุยข้ามน้ำมาเลย โอ้อันตรายได้เลยพี่ มิดแท็กนะครับ พกอาวุธมาด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ อ๋อดู เช็คความแข็งก่อนนะครับ ล้างล้อสักครู่ แต่บอกว่าลงเล่นน้ำทั้งทีขอล้างล้างล้อหน่อย ใช้ดูซานดีวิลลอนนะครับ ขอไปพูดผิด แต่ดีวิลลอนก็บายดูซานนี่แหละครับ ล้างล้อก่อน น่าจะพกไม้จิ้มฟันมานะครับ ไม้มาแทะแถวเลยพี่น้อง เพราะว่าดินมันเหนียวนะครับ ขุดไปมันต้องแทะพุ่งผีไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้ว เออดูดินเหนียว รถใหม่ๆอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับตัวเดินยังแรงอยู่ อ๋อ อุ้มน้ำมาด้วยนะครับ อ๋อมันลื่นเลยลูกพี่เอาน้ำมาเท กองทัพรถขุดเยอะมากนะบอสพี่หลงออกไม่ไหวนะครับ เออแกจะเอาไม้ไปทางไหน เอาวางลงก่อนแล้วพี่ มีช่างมา service ด้วยนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวมาตามต่อคลิปหน้านะครับเดี๋ยวรอเขาทำทางสักครู่นะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ